มาวัยรุ่นใครที่ถามหา MG3 ผ่อนสบายสบายราคาแบบโคตรสบาย ผมจัดมาให้แล้ว ผ่อนไม่ถึง 3,000 บาทMG3 ตัวนี้นะฮะเป็นมีตัวเป็นมีสลูปเรียบร้อยนะ แล้วรถนี่ที่จะให้ดูก็คือรถเพิ่งลงมาเลย เดี๋ยวเลิกเก็บงานเจ๋งไปเก็บให้นะ MG3 ตัว X คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับผมส่วนผ่อนก็ 2,977 บาทไม่ถึง 3,000 ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมรถเก็บงานเก็บสภาพก่อนปล่อยงานให้ทุกคันนะครับผมว่าราคานี้ 179,000 เอาไปขับขี่ในท้องถนนไปขับขี่สบายๆได้เลยเครื่องยนต์ 1.5 เป็นตัว X มีสลูปมาให้เรียบร้อยแล้วล้อแม็กมีมาให้นะครับภายในนี่มีหน้าจอมาให้นะครับผมอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ MG นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดีแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะครับผมศูนย์ก็มีบริการอยู่สำหรับคนที่ชื่นชอบสนใจนะครับติดต่อมาที่เพจมังกร ชาแนลได้เลยหรือ 0834643377 เบอร์เซลเจ๋งครับผมติดต่อเข้ามาได้ครับเจ๋งยินดีให้บริการอยู่เสมอครับผมเหมือนเดิมมังกรระดา7บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบนะครับผมมีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งรถฟรีถึงบ้านสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เรายินดีให้บริการนะครับขอบคุณครับ